ทำไมเทศกาลคเนศชยันตีจะต้องถวายขนมลาดูสูตรงา การถวายขนมลาดูงาในวันคเนศชยันตีแด่องค์พระพิฆเนศถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวฮินดู มีความสำคัญทั้งในด้านวัฒนธรรมและทางจิตวิญญาณค่ะ งาถือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ พลังงานและปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย ทั้งงาขาว งาดำ ก็สามารถนำมาทำเป็นขนมลาดูถวายพระพิฆเนศในวันคเนศชยันตีได้ การถวายขนมลาดูงาจึงเชื่อว่าจะช่วยเสริมสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ชีวิต และในช่วงคเนศชยันตีนั้นจะอยู่ในช่วงฤดูหนาว การทำบูชาแล้ว ลาขนมลาดูงามาเป็นเทวประสาแจกจ่ายบริโภค เพื่อความเป็นมงคลแล้ว งายังมีคุณสมบัติช่วยให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่น และมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะทำให้เหมาะสำหรับการถวายในช่วงเวลานี้ ร้าน Deva Ladoo มีขนมลาดูสูตรงาให้ผู้ศรัทธาได้เลือกซื้อ ลาดูงาสูตรโบราณที่ขายดีมากๆตลอดทุกเทศกาล ลาดูช็อกโก้งาสูตรนี้เหมาะสำหรับคนรักช็อกโก้ หอมงา อร่อยอร่อย สั่งซื้อขนมลาดูโมทกะ ติดต่อร้าน Deva Ladoo สายมูต้องมา สอบถามเกี่ยวกับการบูชา หรือสั่งซื้อขนมและอุปกรณ์บูชา ติดต่อได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาบูชาพระองค์อย่างมีความสุข กันปฏิปัปป้าโมรยา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ